ดูกันสู่เกมที่สองครับมาเลเซียกับอินโดนีเซียเกมนี้มาเลเซียชนะคือจบทันทีไป let's go เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ในเกมการแข่งขันในเกมที่สองของมาเลเซียและอินโดนีเซียครับ เนี่ยบ้านฟ้าดูไงครับ search เลยครับ เอฟ บี ครับ D R M A R K Z นะครับเนี่ย search เลย search เลย หรือไม่ก็ดูที่โปรไฟล์ก็ได้ครับเพราะตอนนี้ระบบในบ้านดำมันวิบวับวิบวับเนาะอืม เนี่ยมาจากประธานโจขอบคุณเด้อไอเด้อขอบคุณประธานโจเด้อเออวันนี้ขอบคุณประธานโจทั้งวัน เนี่ยเอ้ามา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยเด้อ เข้ามาก็ฝากกดหัวใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับในฝั่งของอินโดนีเซียครับเนี่ย แป๊บนึงครับ ในฝั่งของอินโดนีเซียก็มีด้านของ เนี่ยเล็กซ์เรดครับแล้วก็มีโรสคอนโทรจาก ที แอล ครับอินโดนีเซียครับอันนี้อากาศจาก ดี พี ครับแล้วก็มีด้านของเคียวเซนจูโร่นะครับจากลาคุนะครับแล้วก็เวสเซลครับ ในฝั่งของมาเลเซีย บี ดับเบิลยู ครับฟารามิสครับแล้วก็มีด้านของฟิลิกซ์ครับไลชิกอสไก กอสไกนะจาก พี ยู อาร์ เนี่ยแล้วก็มีคนท้ายเป็นด้านของคูแมนเฟรย่าครับ อินโดแบนเฟรย่าออกไปครับนี่ครับรู้เลยครับแบนเฟรย่าแบนโนแลนด์ครับมาเลเซียแบนแฟนนี่กับจอยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหอินโดนีเซียเปิดมาเนี่ยเป็นไอริเทลครับนักยิงมาก่อนเลยครับในฝั่งของมาเลเซียรอบนี้เล่นเฟสลินบ้างครับ แหมในฝั่งของอินโดนีเซียครับอินโดนีเซียมี ลาเซลอสครับกับวีจงครับเอาวีจงมากับลาเซลอสโอ้เกมนี้เน้นเป็น assassin เน้นเป็นลาเซลอส assassin เนี่ยครับได้ข่าวว่าอินโดนีเซียเนี่ยเล่นลาเซลอสโหดมากนะครับ ต้องดูนะครับว่าจะพิ้วขนาดไหนนะครับตามมาจากบ้านดำสวัสดีทุกคนเลยนะครับแล้วก็ตามมาจากบ้านฟ้าบ้านบ้านดำตอนนี้ช่วงนี้ต้อง move on ออกมาก่อนได้ไหมเออถ้ามันมันมันไม่ได้อรรถรสในการดูอ่ะมันวิบวับวิบวับใช่ไหมเออก็ move on ออกมาออกมาดูด้วยกันใช่บ้านดำกระตุกจริงเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ครับไม่รู้เป็นอะไรผมมันเป็นแต่เมื่อวานแล้วครับยังไงฝากฝากเช็คให้หน่อยเนาะใครที่ดูผมอยู่ในตอตอเนี่ยเอ ฝากด้วยพี่ภาคสนุกมากขอบคุณมากครับเนี่ย เจอช่องพี่เทียคุณครับขอบคุณมากครับอ่ะมาในฝั่งของอินโดนีเซียครับอินโดนีเซียมีลิเลียครับกับฟรังโก้ครับในฝั่งของมาเลเซียมาเลเซียมีแองเจล่าคาจาครับแล้วก็บรูโน่แล้วก็เป็นทางด้านของโรเจอร์โอ้โหเกมนี้มาเลเซียเนี่ย ต้องบอกเลยดีนะเราดูบ้านฟ้าตลอดเออเนี่ยต้องบอกเลยว่าอินโดนีเซียปิดเกมได้ อาจจะมีเกมสาม แต่ถ้าแพ้ สองศูนย์ จบแน่นอนนะครับแพ้ สองศูนย์ คือจบ ไปประมาทในเกมแรกด้วยแล้วทรง late game แกดีกว่าด้วยครับมาเลเซียนะครับอ่ะตอนนี้มาวัดใจกันหน่อยครับว่า ตัวตึงอย่างอินโดจะ comeback ได้ไหมหรือจะโดนมาเลเซียคาบ้านไปอ้อขอไปครับเป็นนอกบ้านเนี่ยวันนี้มาเลเซียเป็นเจ้าบ้านนะครับ ไม่น่าละมาเลเซียบอกขอเล่น late อ่ะเออเนี่ยเวลาเล่นน่ะเวลาเล่น Mobile Legends แล้วเจอเจอเอ่ออินโดนีเซียนะฮะ เล่น late ไปเลยเออเล่น late ไปเลยอินโดนีเซียแพ้เกม late นะครับขอบคุณมากครับตามจากประธานโจขอบคุณมากครับมาคุณประธานโจนะคุณประธานโจอีกครั้งนะครับ แบบนี้ต้องตามบ้านฟ้าต่อแล้วคุณครับบ้านฟ้าก็จะมีโฆษณาขึ้นแต่ว่าแต่ถ้าเกิดอ่าแต่ถ้าเกิดบ้านดำมันหายก็จะดีหน่อยเพราะบ้านดำมันไม่มีโฆษณาใช่ไหมล่ะ อืม มันก็แล้วแต่คนสะดวกแต่บ้านดำก็สาวเยอะบ้านฟ้าก็สาวเยอะ <laughs> อ้าวแล้วก็ฝากติดตามบ้านแดงด้วยบ้านแดงเป็นดูย้อนหลังนะครับตอนนี้มาเลยครับในเกมที่สองของอินโดนีเซียและด้านของมา
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
เลเซีย
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
เอาละครับมาเลเซียต้องบอกเลยว่าฟอร์มร้อนแรงจริงๆครับมาเลเซีย line up ตรงนี้มีฟรังด้านของโรเจอร์เนี่ยโรเจอร์ jungle ครับแล้วก็มีโรมิงอย่างด้านของคาจายครับโอ้ฟรังโก้จัด Iron Hook ก่อนเลยครับไปป่วนเลสบอลของมาเลเซีย Iron Hook มาเจอบอลนี่ครับยัดเข้าไปครับเสีย flicker ไว้แล้วครับในฝั่งของอินโดนีเซียครับ แม่ด้านบนนี่นักยิงอย่างบรูโน่ครับบรูโน่โรเจอร์ jungle ครับ mage เลนกลางเป็นด้านแองเจล่าครับส่งลมคาจามาครับแล้วก็ในเลนล่างเป็นเฟสลินครับในฝั่งของมาเลเซียอินโดนีเซียเป็นอวีจงครับพร้อมกับ mage เป็นลิเลียลาเซลอส jungle hyper ตรงนี้ครับและเข้าไปสไลด์ครับได้รีโทมาด้วยอินโดนีเซียไม่ค่อยได้พลาด object ด้วยครับแม่เน้นเป็นหน้าของรีโทเป็นพิเศษเลยครับใน fight เมื่อสักครู่นี้ครับ สองตัวด้านบนครับของอินโดนีเซียมีอาริเทลกับฟรังโก้ครับโอ้ยฟรังโก้เข้าไปเอาไป Iron Hook ไม่โดนครับฟิลิกซ์ flicker โยกลงไปได้ เกือบได้บูโน่เลยครับคาจาบินมาเติมด้านหลังครับกด skill ใส่ผู้เล่นของอินโดนีเซีย แหมโลมิงอย่างคาจาก็ไม่ได้หนานะครับต้องระวังด้วยครับเพราะว่าฟรังโก้แกก็ ดึงทีนี่ก็แรงมากครับแล้วมีอาริเทลคอยกดได้ครับ โอ้แล้วป่าในฝั่งของอินโดนีเซียโดนโรเจอร์ป่วนครับมาเลเซียเอาจริงครับแต่โลจัดครับโรเจอร์โดนล้อมแล้วไปเสียให้กับดาวลิเลีย โอ้ลิเลียเก็บโรเจอร์ไปได้ครับเหมือนไม่ได้นัดกันไว้ด้วยครับ เข้าไปแบบนั้นโดนเลยครับเราก็ไม่น่าน่าจะไม่รู้ด้วยครับว่าตรงนั้นมีเรื่องของอินโดเยอะครับมาเลเซียครับ สวัสดีทุกคนเด้อสบายดีเด้อสบายดีเด้อ ไอริเทลเคลียร์ wave ในเลนบนครับแล้วบูโน่ครับยิงอัดใส่ฟรังโก้ stun ออกมาได้เจอ Iron Hook ของฟรังโก้เวสเซลจับมาโดนลิเลีย burst damage Magic Shockwave เก็บหน้าของบูโน่ไปได้แล้วโดนลิเทลไอริเทลเปิด ultimate skill แต่ไม่ทันครับไปเสียให้กับทางด้านแองเจล่าแล้วโรเจอร์เก็บลิเลียไป โอ้มาเลเซียมาอีกแล้วครับตัดมาตรงนี้ในฝั่งของอินโดนีเซียครับลาเซลอนเลือกที่จะเคลียร์ object อย่างเต่าก่อนเลยไม่เลือกที่จะไป fight ครับแบ็กซ์ Dragon Form ของอวีจงไปลงใส่เฟดลินครับแล้วเป็นลาเซลอสได้เต่าแต่ว่าในเลนล่างนี่เป็นการเจอกันกับเฟดลินกับวีจงอยู่ครับ แองเจล่าตกเฟดลินไปแล้วครับสามคนตรงนี้ในฝั่งของอินโดนีเซียรีบเล่นรีบโซนให้กันครับกลัวเฟดลินเข้าไปป่วนแล้วไปเจอทีมงานของอินโดนีเซียโดนบอดี้ฮันจับมาไม่มี skill ครับโบต้องถอยครับเสีย flicker ไปโดนนะของวีจงลัด damage เก็บเฟดลินไปได้ อินโดนีเซียไม่ธรรมดาจริงๆครับนี่ครับโอ้โหนี่มันขอย้ายด้วยครับโอ้โหอะไรโอ้ราคาจาด้านบนครับไปได้ลิเทล งานเข้าแล้วครับด้านของอินโดนีเซียในเลนบนครับลาเซลอสพยายามที่จะเคลียร์ creep ตัด creep ตัดทรัพยากรออกไปครับด้านบนบรูโน่ตีเก็บเงินอย่างต่อเนื่องครับ คือปล่อยให้บรูโน่ได้ฟาร์มแบบนี้เนี่ยจะรวยเอาด้วยครับแล้วจะแรงครับแล้วดูครับฟังโก้ต้องไปเล่นเคลียร์ wave ไม่ยอมเสีย tower บรูโน่เจาะบ้านครับขุดทองไอเทลเติม standby ครับมี skill ไล่ครับแล้วลิเลียมาเจอ Heavy Crossbow แต่ว่ามี Hex Guard ของแองเจล่าแองเจล่า Hex Guard ใส่บรูโน่ครับมี Heavy Crossbow ของไอเทล โอ้แต่ว่าด้านล่างนี่เฟดลินเข้าไป ultimate skill ไม่โดนหลบได้ด้วยครับโรสคอนโทรแต่โรเจอร์กระโดดเข้าไปเสียให้กับโรเจอร์ของมาเลเซีย โอ้โรเจอร์แกเอาสุดเลยครับโดดขย้ำใส่เลยครับไม่ปล่อยให้ผู้เล่นของอินโดนีเซียได้รอดครับ เอาเลยครับด้านบนยังไม่จบครับเข้าไป Iron Hook ฟังโก้ดึงบูโน่เข้าไปลาเซลอสเข้าไปลำด้านหลังจะล้วงผู้เล่นของมาเลเซียลาเซลอสได้ไม่ได้ตรงนี้แต่โดน damage หนักจัดคาจาเสียกับลาเซลอสด้านบนเสียฟรังโก้ เดินเกมแรกกันมันเลยครับมาเลเซียกับอินโดนีเซียครับ เคลียร์ wave ทันทีครับร่างของแร็กซ์เลสเองก็ต้องรีบฟาร์มครับ position ยังดีอยู่ครับอินโดนีเซียคือป่าของอินโดอย่างลาเซลอสเนี่ยเขาเน้น position ด้วยครับสังเกตว่าสังเกตใน minimap ว่า timing เนี่ยนะครับ timing ของ object อย่างเต่าหลอดจะเกิดสักประมาณสิบวินาทีเนี่ยอินโดเข้ามาแล้ว เขาคำนวณเวลาไว้เลยครับนี่คือการเดินเกมที่ เน้น timing เป็นพิเศษครับ timing เป็นสิ่งสำคัญมากครับในการเล่น Mobile Legends ครับบางคนอาจจะเล่นเพราะว่าจ่าย skill ไปเฉยๆแต่ถ้ามองในมุมของ timing เนี่ยมีประโยชน์มากแล้วก็สำคัญด้วยครับ แล้วเวลามันก็เหมาะเจาะจริงๆครับนี่ครับการอ่านเกมของลาเซลอสครับแล้วลาเซลอสยังไม่มาเติมครับแต่ว่ามีแบ็กซ์ดราก้อนฟอร์มของวีจงแองเจล่าเฮสการ์ดครับสิงใส่เฟดลินจะเล่นไฟในเลนกลางหรือเปล่าแล้วมีแบ็กซ์ดราก้อนฟอร์มของวีจงโดนจับโดยคาจ้าลอสคอนโทรสตันได้ครับเข้าไปติด passive ของวีจงครับโอ้แล้วดูครับอาวีจงยังเดือดเลยแต่โดน damage ของโรเจอร์โรเจอร์เก็บหน้าของวีจงออกไปได้ครับโอ้วีจงไม่ไหวครับแล้วจะเข้าไปเล่นกับลิเลียลิเลียกดหน้าของชาโดยจี้พร้อมกับหน้าของเมจิกช็อคเวฟเข้าไปแล้วเป็นน้องลิเลียได้น้องโรเจอร์ออกไป อินโดนีเซียจะฝืนเล่นต่อครับแล้วแองเจล่าครับโอ้โหนี่ครับต้องบอกว่าแองเจล่าแก support ได้ดีมากๆครับ กอสกาย ในฝั่งของมาเลเซีย ด่านบนนี่ปล่อยบูโน่ยิงแบบนี้เนี่ยอันตรายครับบอสโอ้โหได้ฟาร์มเยอะมากครับบูโน่ของมาเลเซียครับ นี่ครับ เอาละครับตอนนี้ในฝั่งของมาเลเซียกับอินโดนีเซียบอกเลยว่าต้อง วัดกันที่ ในการยืน position ด้วยครับนักยิงของมาเลเซียเนี่ยคือได้ฟาร์มเยอะขนาดนี้เนี่ย position ดีนี่อาจจะยิงเก็บห้าก็เป็นได้ครับเพราะ บูโน่แกแรงครับเอาโรเจอร์เข้าไปกระโดดใส่ครับโอ้แล้วเรียบร้อยครับโรเจอร์แกก็ได้ของมาเลเซียออกไปอินโดนีเซียเริ่มงานเข้าแล้วครับมาเลแกของจริงครับเกมนี้ครับ โอ้สบายดีครับสบายดีสองเราครับสบายดีเด้อสบายดีเด้อสบายดีเด้อ สวัสดีพี่น้องชาวไทยด้วยครับลาเซลอสครับพยายามที่สไลด์ถอยออกไปจากผู้เล่นของมาเลเซียแต่ผู้เล่นมาเลเซียไม่สนใจเคลียร์ใส่ทางด้านของลาเซลอสทันทีครับด้านล่างมี wave ตีอยู่แต่ขาจาครับไล่ยาวๆแบ็กสตอร์ออนฟอร์มของอาวีจงอินโดนีเซียจะช่วยลาเซลอสแล้วโอ้ไม่ช่วยไม่ทันครับเป็นเฟสลินเก็บเราลาเซลอสไปได้ครับลิเลียเติมชาโดเอจี้กับเมจิกช็อคเวฟครับมีลิเลียอยู่ด้านในติดอยู่ในวงล้อมของมาเลเซียมาเลเซียจะโถมเล่นต่อแล้วเฟสลินแกแข็งแกร่งจริงๆของมาเลเซีย ครูแมนเฟรย่าจะถอยแต่เพื่อนบอกอย่าไปถอยเออ โอ้โหมาเลเซียแกใช้เฟสลินคุ้มเลยครับ โอ้แล้วรับ damage ได้เยอะมากครับคือหน้าไลท์มีใครเล่นเฟสลินบ้างครับแข็งแกร่งจัดเลยครับ อู้เราเอาไป offlane ครับเกมนี้แล้วสิงกับเฮสการ์ดของแองเจล่ามีมีเฮสการ์ดแองเจล่าคอยเติมให้ครับ อู้แล้วโรเจอร์เองเกมนี้ก็ werewolf เลยครับรอวันหอนครับปวีจงกดแบ็กซ์รอนฟอร์มไม่มีแล้วโดนทันทีครับเสียกับแองเจล่าแองเจล่าเก็บได้วีจงไปได้ไอร์ลูกของฟรังโก้ดึงมาเฮสการ์ด standby ครับสิงใส่บรูโน่บรูโน่ถูกแนวแองเจล่า support มาโรเจอร์เก็บได้และซอสได้ในเลนล่างแล้วเป็นหน้าของอาริเชลเกียร์ tower ออกไปครับทีมงานของมาเลเซียจะสวนสู้กับอินโดนีเซียอินโดเจ็บหนักครับลิเลียนไอร์ลูกของฟรังโก้ไม่ได้แล้วลิเลียกำลังจะหล่นครับลิเลียต้องถอยกันดีมี skill ของแองเจล่าไม่ถึงครับ โอ้ขาจาเหมือนจะตื้อเอาลิเลียครับแต่ตรงนั้น position มันลึกเกินไปแล้ววีจงเกิดมาครับบรูโน่ไล่เคลียร์ wave อยู่แต่ต้องมาเติม damage ครับมีมาเลเซียเล่นกับดาวมาเลเซียอยู่ในเล่นบนกับบรูโน่เก็บเอาวีจงออกไปครับยิงสวนใส่สู้กับร่างของอินโดนีเซีย ไอริเทลเปิด Heavy Crossbow ยิงใส่คาจายครับไม่ลงแต่ไปโดนนะของบรูโน่รับงานด้านหลังเสียกับบรูโน่ของมาเลเซีย โอ้บรูโน่เกิดแน่ๆครับเกมนี้ถ้าจบเกมนี้ถ้าชนะนี่คือจบเลยครับ คอนซิลไปแล้วครับโอ้โรเจอร์ครับ คอนซิลเคลียร์ หน้าของรีโทครับแล้วก็ตัด buff ต่อเลยครับตอนนี้ทำได้มาเลเซียคือทำได้เพียงแค่ control lane แล้วครับตอนนี้ครับคือพยายามที่ control lane ไว้ครับเพื่อจะเล่นใน object ต่อไปอีก ยี่สิบ วินาทีก่อนที่หลอดจะเกิดครับ มาเลเซียเหลี่ยมสู้ครับและเข้าไปเจอในป่าบุเรนของอินโดนีเซียเต็มไปหมดครับสี่คนของอินโดนีเซียอาริเทลยิง wave ในเลนกลางครับมีด้านของอาริเบส skill ของเอเจล่าโอ้เฮสกาชิลใส่เฟสลินครับตรงกลางมีลิเลียครับคาจาต้องถอยก็ไม่มี mana เล่นมาเลเซียก็ต้องถอยก่อนครับเพราะว่าไม่มี mana เล่นครับระวังอินโดนีเซียสวนครับ โอ้ใครที่มาไม่ทันดูคู่ของสองลาวของประเทศไทยครับไปดูย้อนหลังได้ที่ ทู ยู เนี่ย โรเจอร์ครับแหมต้องรีบมาเติมครับเพราะว่า object เกิดครับ jungle ของฝั่งมาเลเซีย บูโน่ตีรอเลยครับโรเจอร์ standby ครับคาจาโซนว่าคาจาไม่มี mana ด้วยครับอาจจะเสี่ยงหน่อยครับใน fight นี้ครับเลือกที่จะเล่นหลอดแล้วเหมือนมีผู้เล่นของอินโดนีเซียมาเติมไม่ทันโรเจอร์เก็บหลอดไปได้คาจาเข้าไปเจอผู้เล่นของอินโดนีเซียเต็มไปหมดลาเซลอนแฟนทอมยังไปแล้วเป็นฟรังโกฟรังโกฟรังโกเก็บได้จะล่าไปได้วีจงเก็บได้ของบรูโน่แล้วฝืนเกินไปของมาเลเซียแล้วเป็นลาเซลอนเก็บไปแล้วของคาจาไปได้ โอ้ my god อินโดนีเซียจะ comeback สู้กับมาเลเซียแล้วโรเจอร์ครับไปโดนแน่ๆแต่ก่อนจากครับจะเอาลิเลียลิเลียโดนโรเจอร์ยิงโลนไปครับโรเจอร์ไม่สามารถที่จะไปต่อได้เสียกับไอริเทล ไอริเทลเก็บโรเจอร์ไปได้เฟสลินจะเล่นกับดาวโรสคอนโทรครับมีแบล็กดราก้อนฟอร์มของอวีจงครับ ไปได้แบ็กดราก้อนฟอร์มครับเลยรอดออกมาครับโรสคอนโทรครับในป่าเฟสลินลอยจ้าล่า โอ้ผมมองว่าจังหวะของอินโดนีเซียคือต้องบอกว่าจังหวะของอินโดนีเซียในการเล่นหลอดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเหมือนว่า เหมือนว่าอินโดนีเซียเองเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามาเลแกฝืนเล่นครับจังหวะเล่นของอินโดนีเซียมันเลยสำเร็จใน fight ที่ผ่านมาครับเพราะอินโดอินโดเขาพร้อมอยู่แล้วกลับมาสวนพร้อมที่จะสวนตรงหลอดเลยครับ โอ้มาเลเซียก็ไปเล่นนานด้วยครับตรงนั้นเราไม่กลับครับได้หลอดเราไม่กลับแล้วด้านล่างไปเสียคาจายครับ โอ้อาจจะได้เห็นอินโดนีเซีย comeback ครับเกมนี้ครับเฟสลินก็ไปคอใส่ครับอวิจองโดนเดส skill ของเฟสลินก็ไปเจ็บหนักเลยครับด้านรอสคอนโทรครับลิเลียครับ โอ้นี่ครับดูว่าวีจงต้องแปลงร่างเลยครับเอาเลยครับตอนนี้มีปัญหาอะไรครับ นี่ครับ แล้วไปได้ไอริเทลด้านล่างครับโอ้โหอวีจงก็ไม่อยู่ด้วยครับสามคนตรงนี้ของ โอ้ด้านอินโดนีเซียครับลานเซลอสเสีย object แล้วโดนปิดป่าเลยครับมาเลเซียจะโถมจบครับอาจจะไม่มีเกมสามแน่ๆครับถ้าโดนไปเกมนี้ครับโอ้แล้วโดนคอนซิลไปครับขาจาเจ้าไปเล่นกับอินโดนีเซียพร้อมที่จะปิดเกมอินโดมาด้วย skill ของเฟนลินไม่ได้บรูโน่ตี tower อยู่ด้านหลังมาแล้วเป็นโรเจอร์เก็บลาเซลอส tower ด้วยการหายไปแล้วมาเลเซียมาเลใจครับไปลุยใส่อินโดด้านในมาเฮสการ์ดของแองเจล่ามีแบ็กซ์ดากอนฟอร์มไปเก็บเราของคาจาจบไปจบตรงนี้แต่ damage ของมาเลเซียมหาศาลแล้วเป็นเฟนลินเก็บร่างของอินโดนีเซียออกไปเสีย tower ให้กับมาเลเซียเอาเลยครับด้านของอินโดนีเซียจะต้องกันบ้านให้ได้ครับตรงกลาง wave ดันครับอุ้ยมาเลเซียจะจบเลยครับแล้วฝั่งโก้คนเดียวกันไม่ไหวแน่นอนครับเวสเซลครับบริหารจับมาเสียให้กับร่างของบรูโน่หมดตีอีสปอร์ตจากมาเลเซีย เอามาเลเซียครับแล้วจบเลยครับมาเลบอกจบเลย สองศูนย์ พูนสวัสดิ์ครับ โอ้โห สองศูนย์เนี่ยครับจบเลยครับฝันดีเลยครับอันนั้นของอินโดนีเซียครับ โอ้ย โดนมวยรองเก็บไปครับคืนนี้ โอ้ โอ้จบเลยครับอินโดไม่ไหวกับมาเลครับเพราะมาเลในบ้านตึงเกินครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นด้านของมาเลเซียที่ชนะไปสองต่อศูนย์เกมครับ